มันได้เม็ดมันได้ คือมันบ่เสียหายง่ายนะ อันอื่นในเวลาโกนปั๊บปวกขึ้นกินอย่างกินนั่นนี่ตัวนี้มันยืนต้นอยู่
เออ
มันยืนต้นแล้วแข็งแรงเขาบ่เคยตีแหละตัวนี้นะ เพราะว่า มันเม็ดมันหม้อเนาะมันงาม แล้วก็มันได้สารนัก
อืม
มันหัวมันบ่ค่อยเสีย
อืม
แต่ตัวนี้นี่มันบ่เต้ามันบ่ล่มเนาะมันก็เลยบ่เป็นล้า
อืม
มันเวลาสีปั๊บมันก็ได้แต่สารล้วนๆเลยติดน้ำหนักตัวอย่างตัว
อืม
มันจะประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยประมาณนั้นบางคนก็ล้อนะ ล้อว่าราคาบางคนก็บอกว่าฮักแบบมันมาเนี่ยไปขายจะได้น้ำหนักก็ได้น้ำหนักดีแต่ว่า ราคามันก็จะต่ำน้อยเพราะความชื้นมันสูง แต่บางคนเหมือนละไว้จนที่ว่ามัน หัวมันตกหัวมันงอมแล้วก็แห้งสุดจะนั่นก็ราคาดี ก็ฮักเป็นหัวเปลือกเนี่ยออกมาเลย
อืม
หักหัวเปลือกแล้วก็ใส่กระสอบแล้วก็เอาไปแบบ เขาลองเอาว่านวดเนาะข้าวโพดมันเครื่องนวดไม่ใช่เครื่องสีตัวนี้มันกรอบดิ
อืม อืม
ฮักง่าย กันคนใดใจ46นี่มันต้นมันแข็งแรงเนาะ ฟักไง แน่น แป้งดีอย่างดีหมดทุกอย่างคือ บ่มีอย่างเสียแต่เวลาก้นไปมันก็บ่เป็นอย่าง แต่ส่วนมากมันจะบ่ค่อยก้นบ่ค่อยล่ม ก็อยากจะแนะนำแค่นี้